ช่วงเกาะติดเศรษฐกิจโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Danuvas Sagarik
สวัสดีค่ะ ดรดนุวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกมลชนก สวัสดีท่านผู้ฟังรายการทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ มองอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ไหมคะ นอกจากการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นขั้นเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นข่าวที่มาแล้วก็คลายความกังวลนะครับ ให้กับบรรดานักลงทุนนะครับ รวมถึงผู้ที่จับตาเกาะติดเศรษฐกิจกันอยู่ทั่วโลกเลย เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งครึ่งปีหลังเนี่ย เราเห็นภาพของดอกเบี้ยขาขึ้น แล้วก็ความกังวลนะครับ เรื่องของภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งก็ต้องยอมรับอีกเช่นกันว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ขึ้นไปค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็สร้างความกังวลว่าเศรษฐกิจนั้นเนี่ยคงได้รับผลกระทบเนื่องจากการสกัดเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ มาตรการหลักๆที่ถูกนำมาใช้กันทั่วโลกเป็นสากลก็คือเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยนะครับ เป็นเครื่องมือ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นการขึ้นดอกเบี้ยกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ ในหลายๆประเทศโดยเฉพาะจริงๆเนี่ยสายตานักลงทุนทั่วโลกก็คงต้องจับจ้องไปมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เห็นภาพของดอกเบี้ยขาขึ้นขึ้นมาที่ค่อนข้างชัดนะครับ ทีนี้พอล่าสุดนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง
ค่ะ
เราก็ยังเห็นนะครับ เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนที่คุณกมลชนกได้เกริ่นนำไปนี่ครอบคลุมมากทีเดียวนะครับ ทำให้เราเห็นภาพว่ามันเป็นการขึ้นแบบชะลอนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ทางตลาดทางนักลงทุนนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันมาอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยในลักษณะที่ไม่รวดเร็วรุนแรงนะครับ หรือไม่ได้เยอะเท่าในครั้งที่ผ่านๆมา ก็คือครั้งนี้ก็คือขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หรือว่า ยี่สิบห้า basis point นะครับ ก็สอดคล้องนะครับกับเรื่องของการมองสถานการณ์เงินเฟ้อ เพราะแน่นอนว่าทางเฟดเนี่ยนะครับ หรือธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยในการตัดสินใจประกาศอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมองภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าตัวชี้วัดหนึ่งที่สำคัญที่มองก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เริ่มมีสัญญาณนะครับ เข้าสู่อาจจะบอกว่าเป็นสัญญาณที่จะพออุ่นใจได้ก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะผ่านจุดพีคไปแล้ว ก็คือจุดสูงสุด
ค่ะ
หลังจากปีที่แล้วถ้าท่านผู้ฟังลองนึกเป็นกราฟนะครับ มันก็จะไต่ระดับขึ้นมาผ่านยอดของภูเขาไปแล้ว ตอนนี้พอเห็นภาพจากถ้อยทีถ้อยแถลงของทางด้านของเจอโรม พาเวลนะครับ Governor ของเฟดเองเนี่ยก็ออกมาพูดหลายคำที่น่าสนใจนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นกระบวนการ
อืม
process ขั้นแรกของคำว่า disinflation นะครับ เราเห็น keyword อันนี้ออกมา
ค่ะ
ค่อนข้างน่าสนใจจากสื่อต่างชาติก็รายงานคำนี้ออกมากันเยอะมากคำว่า beginning of disinflation process ก็คือว่าน่าจะเริ่มเป็นขาลงของเงินเฟ้อแล้วเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าการอุ่นใจครั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าโอ้โหเงินเฟ้อมันหายไปแล้วนะครับ เพราะอย่าลืมว่า target เนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปีที่แล้วเราคงเห็นตัวเลขแหละ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ค่อยๆลดลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ว่ากันไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถนนเส้นนี้นะครับหนทางในการนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการควบคุมเงินเฟ้อ ก็ยังต้องเดินต่อกันไปอีกครับ
ค่ะ มีมีคำประโยคนึงของคุณเจอโรมพาวเวลที่พูดนะคะ บอกว่าจะสามารถทำให้อัตราเงินเฟ้อที่สูงสุดในรอบหลายทศวรรษลดลงโดยที่ไม่ทำลายเศรษฐกิจ อันนี้มุมมองของดรดนุวัฒน์มองยังไงคะ
ครับนี่น่าจะเป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นความท้าทายหลักเลยนะครับ
ค่ะ
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าใครเคยเอ่อเห็นหรือเรียนทฤษฎีมาบ้างเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์ก็คงจะพอทราบกันอยู่นะครับว่าปกติการที่จะสู้กับเงินเฟ้อได้เนี่ยจะต้องทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็แน่นอนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปกระทบเรื่องของการจ้างงานนะครับเพราะว่าแบบพอดอกเบี้ยสูงเนี่ยนักลงทุนเองเนี่ยก็ไม่อยากลงทุนนะครับคนที่มีเงินอยู่เนี่ยก็อาจจะตัดสินใจไม่ใช้เงินนะครับเอาเงินไปฝากในธนาคารดีกว่าเพราะว่าได้ผลตอบแทนที่มันดึงดูดใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการลงทุนการจ้างงานเนี่ยมันก็อาจจะลดลงได้ในช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นหรือดอกเบี้ยสูงซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตได้ดังนั้นความท้าทายอย่างสำคัญเลยที่หลายคนตั้งคำถามก็คือว่าแล้วเมื่อทางรัฐบาลธนาคารกลางเนี่ยนะครับทำการสู้กับเงินเฟ้อโดยการขึ้นดอกเบี้ยคืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับหรือบอบช้ำมากน้อยแค่ไหนดังนั้นความท้าทายของผู้ที่กำหนดนโยบายการเงินนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยก็คือทำอย่างไรให้การขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเศรษฐกิจเนี่ยบอบช้ำน้อยที่สุดซึ่งพอไปดูนะครับทางของฝั่งของอเมริกาเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทางเจอโรมพาวเวลเองก็พยายามออกมานะครับในหลายๆครั้งรวมถึงสื่อก็รายงานกันนั่นก็คือเรื่องของการจ้างงานนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยเราก็เห็นนะครับอเมริกาก็พยายามออกมาประกาศนะว่าเออมันยังไม่ได้เข้าสู่ recession นะยังไม่ถดถอยหรือยังไม่ technical นะครับเพราะว่าเรื่องของถึงแม้นะครับว่าตัวเลขหลายๆอย่างอาจจะบ่งบอกว่ามันเป็นเศรษฐกิจขาลงแต่เขาก็มีประเด็นเข้ามาพยายามถกเถียงอยู่เหมือนกันว่าเออการจ้างงานมันมามันยังไม่ได้ดูตัวเลขมันแย่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า แต่ตรงนั้นคงคงไม่ต้องไปถกเถียงกันนะครับเพราะว่าเราก็คงเห็นภาพแหละว่าเศรษฐกิจเป็นขาลงเพียงแต่ว่าตัวเลขการจ้างงานในสหรัฐเนี่ยนะครับมันไม่ได้กระทบกระเทือนนะครับเรียกว่าในบางส่วนบางรัฐหรือบางเมืองเนี่ยอาจจะขาดแรงงานในบางอาชีพก็ยังเห็นข่าวกันอยู่นะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงพอบอกได้ว่าครั้งนี้นะครับสิ่งที่ทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาพยายามประคับประคองให้ดีที่สุดก็คือทำให้ตัวเลข การจ้างงานมันมีนะครับและผลกระทบที่เกิดกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นขาลงก็ตามเนี่ยทำให้น้อยที่สุดนะครับก็คือเหมือนทำให้มัน smooth นะครับเกิดความราบรื่นหรือบางคนอาจจะใช้ว่าใช้คำว่า soft นะครับแต่ว่านุ่มนวลก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเรียกความมั่นใจนักลงทุนขึ้นมาได้บ้างนะคะ ที่มีกับเศรษฐกิจโลกด้วย จะเป็นถ้ามองดูในเรื่องของการลงทุนตลาดตอนนี้เป็นช่วงขาขึ้นแล้วหรือยังคะ เพราะดูวันแรกๆเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงก็กระโดดขึ้นเยอะเลย
ครับอันนี้ก็คงเห็นภาพตรงกันทีเดียวนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยถ้าไปดูฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเดือนที่แล้วเนี่ยขึ้นมาแบบเป็นอย่าง NASDAQ เนี่ยเข้าใจว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยหลังจากที่ปีที่แล้วเราก็เห็นภาพที่ซบเซาทีเดียวนะครับ NASDAQ นี่ก็ไปแตะแบบหมื่นแบบหมื่นต้นๆนะครับหมื่นเคยลงไปโลสุดประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณน่าจะได้เห็นตัวเลข NASDAQ นี่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็เห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในช่วงระยะสั้นคือปกติถ้าเราไปดูเนี่ยตามทฤษฎีเวลาขึ้นดอกเบี้ยนะครับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยพวก
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยมันจะต้องลงสวนทางกันเพราะว่าคนอาจจะเห็นว่าโอเคดอกเบี้ยขึ้นก็นำเงินนะครับไปลงทุนในเรื่องของการฝากเงินแต่ว่าลงทุนในตลาดหุ้นอาจจะน้อยลงแต่ครั้งนี้นะครับก็ เป็นสัญญาณที่บอกได้เลยว่านักลงทุนนักวิเคราะห์เนี่ยน่าจะเริ่มอุ่นใจ กับเรื่องของเศรษฐกิจที่จะไม่ได้บอบช้ำมากเพราะว่าอย่าลืมนะครับสัญญาณสำคัญเลยก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงขาลงแล้วเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเราจึงเห็นความมั่นใจมันกลับมาพอสมควรจากเงินเฟ้อที่อยู่ขาลงแปลว่าอะไรครับเงินเฟ้อที่อยู่ขาลงก็แปลว่าเครื่องมือในการสู้กับเงินเฟ้อที่ทางเฟดดำเนินการมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงตอนเนี้ยมันเริ่มจะเห็นผลละ ถ้าเปรียบก็เหมือนกับ ผู้ป่วยนะครับให้ยาไปแล้วเนี่ยนะครับพออาการเริ่มดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่เป็นหมอก็ดีคนที่เฝ้าติดตามอาการเองก็ดีเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นใจว่าโอเคยาที่ใช้ไปเนี่ยเออมันตอบสนองนะมันเริ่มรักษามันเริ่มมีทรายมีสัญญาณที่ว่าจะดีขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยเห็นภาพแล้วจริงตลาดแถบเอเชียถ้าดูกันเร็วๆก็น่าจะเห็นภาพไปในทิศทางที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าคือไปดูสิ่งที่สื่อต่างชาติรายงานออกมาคือจากถ้อยคำของเจอโรมพาวเวลเลยเนี่ยนะครับซึ่งเป็น governor ของเฟดเองเนี่ยมันก็มีอะไรที่คงต้องต้องไปไปโฟกัสกันหลายจุดคือคำแรกเราอาจจะเห็นคำว่า disinflation เนี่ยมันมาแล้วแต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่เจอโรมพาวเวลพูดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแค่
ค่ะ
beginning นะครับ beginning ของ disinflation ถนนจากนี้ไปจนกว่าจะไปถึง target หรือถึงเป้าที่วางไว้เนี่ยก็ต้องดำเนินไปอีกระยะหนึ่งเพราะฉะนั้น อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น keyword สำคัญที่เราเห็นได้จากถ้อยแถลงก็คือว่าก็ยังมีงานที่เฟดเนี่ยยังต้องทำต่อเนื่องเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าตอนนี้นะครับดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้วก็ต้องต้องตอบว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นที่มันไม่รุนแรงนะครับเศรษฐกิจตอบสนองกับการขึ้นในในช่วงที่ผ่านมาตัวเลขหลายๆอย่างเนี่ย ออกมาเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่มันน่าจะดีขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเราไปดูในรายละเอียดเองเนี่ยนะครับในตัว inflation ของสหรัฐเองเนี่ยคือภาพรวมเนี่ยมันลดลงนะครับแต่ว่าในภาคที่เป็น service sector นะครับหรือว่า service industry เนี่ยภาคบริการทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ยังไม่ได้ลงนะครับแต่การที่ภาพรวมเนี่ยมันลงนะครับแล้วก็เข้าใจว่าพวก housing ต่างๆค่าเช่าบ้านต่างๆลงมาด้วยเนี่ยโอเค มันก็น่าจะส่งสัญญาณที่ที่เป็นบวกแหละเพียงแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยนะครับมันก็ยังมีภาค service ที่ยังไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นเฟดเองมีงานหรือมีการบ้านที่คงจะต้องทำกันต่อเนื่องไปเรียกว่าเป็นการ สู้นะครับกับเงินเฟ้อในระยะยาวแล้วจริงๆเนี่ยนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองตรงกันนะครับว่าเรื่องนี้มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ระยะสั้นละไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนนี้ก็คงต้องมองยาวไปจนกระทั่งปีสิ้นปีนี้ยาวไปปีหน้าถึงสองพันยี่สิบสี่กันเลยนะครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะชะลอลงในระยะสั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าในระยะยาว ดรดนุวัฒน์มองยังไงคะ มีปัจจัยอะไรที่จะต้องจับตาไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วคือผมคิดว่าขั้นตอนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเอ่อติดตามกันคืออย่างที่ที่เราเห็นภาพว่ามัน inflation หรือเงินเฟ้อเนี่ยมันผ่านจุด peak มาละผ่านจุดสูงสุดมาละเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นช่วงขาลงนะครับขาลงเฟดก็อาจจะถอนคันเร่งได้หน่อยคือไม่ต้องใช้ยาแรงละใช้ยาปรับขนาดโดสของยาให้มันให้มันเบาบางลงเพื่อลด side effect ไม่ให้กระทบนะครับกับเศรษฐกิจมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังมีการคาดการณ์ว่านะครับในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยก็คงยังจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่คือดอกเบี้ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับก็คงมีการคาดการณ์ว่าโอเคครั้งหน้าก็อาจจะขึ้นอีกเอ่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพราะก่อนหน้านี้จริงๆเราก็คาดการณ์ไว้แล้วแหละนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วว่าตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เฟดจะประกาศเนี่ยก็คงจะเห็นประมาณห้านะครับตอนนี้มันอยู่ที่เอ่อ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้า ที่คุณคุณกมลชนกได้สรุปไปแล้วนะครับช่วงต้นรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังขึ้นไปอีกนะครับทีนี้จุดที่ผมคิดว่าน่าจะเอ่อสำคัญเลยแล้วก็กลับมารีวิสิตกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นในช่วงกลางปีนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในปีนี้เนี่ยถ้ามองดูแล้วเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นเฟดลดดอกเบี้ย นะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นลดดอกเบี้ยเพียงแต่ว่าหลังกลางปีไปแล้วก็ต้องประเมิน
อืม
inflation อีกทีเรื่องการจ้างงานด้วยอีกทีแล้วอาจจะเห็นหรือเปล่าเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนะครับก่อนที่จะมีโอกาสที่จะเห็นการลดในปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่อยากให้รีบด่วนสรุปเร็วเกินไปว่าปีนี้ดอกเบี้ยจะเข้าสู่ขาลงแน่นอนนะครับเพราะว่ามุมมองที่ เท่าที่ ดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับก็น่าจะยังเป็นมุมมองที่ยังไม่ใช่ขาลงในปีนี้บางคนอาจจะดีใจไปแล้วโอ้ข่าวดีตลาดหุ้นก็ขึ้นนะครับจริงๆแล้วอย่าลืมว่าตอนนี้ดอกเบี้ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างที่จะซอฟต์นะครับ
อืม ถ้าวกกลับมาที่บ้านเราล่ะคะ ดรดนุวัฒน์คะ มอง มองยังไงคะ การ เอ่อ ขึ้นดอกเบี้ยของประเทศไทย
ครับ เอ่อก่อนจะมาบ้านเราอาจจะเห็นทางทางยุโรปใช่ไหมครับทางเอ่อ
อาค่ะ
อี ยู อี ยู ก็ขึ้นไป ศูนย์จุดห้า คืออาจจะต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่า
ค่ะ
คือการกำหนดนโยบายทั้งการคลังการเงินแหละนะครับคืออาจจะบอกว่าดอกดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเป็นในส่วนของนโยบายการเงินแต่ปัจจุบันแล้วเนี่ย การกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจการเงินการคลังเนี่ยอาจจะต้องควบคู่กันไปนะครับ คือ ก่อนอื่นเลยต้องทำความเข้าใจว่าในแต่ละประเทศเนี่ย บริบทโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ industry ต่างๆนะครับหรือจะเน้นเรื่องการเกษตรเนี่ยโครงสร้างทางเศรษฐกิจต่างกันนะครับ บริบททางเศรษฐกิจก็มีความต่างกันดังนั้นเนี่ยโอเคเราอาจจะมองอเมริกานะครับเป็นเป็นพี่ใหญ่ในเชิงเศรษฐกิจสิ่งที่อเมริกาขยับเขยื้อนเนี่ยมันก็มักจะส่งอิทธิพลนะครับไปยังประเทศอื่นๆในโลกแน่นอนนะครับว่าการกำหนดนโยบายการเงินของหลายๆประเทศเนี่ยเวลาพิจารณาเองก็คงจะต้องมองแหละคงไม่ได้มองแค่ในประเทศก็ต้องมองต้องมองบริบทในต่างประเทศด้วยนะครับเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเองนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของสภาพเศรษฐกิจที่แตกต่างกันออกไปนะครับดังนั้นสำหรับไม่ว่าจะเป็น อี ยู นะครับ อี ยู ก็ต้องกำหนดอย่าลืมว่า อี ยู เนี่ยก็อาการค่อนข้างที่จะหนักอย่างที่เราเห็นภาพนะครับเพราะว่า อี ยู เนี่ยได้รับผลกระทบจากเรื่องของเอ่อราคาแก๊สธรรมชาติด้วยนะครับคือเงินเฟ้อหรือ inflation เนี่ยมันเป็นการ วัดค่าเฉลี่ยนะครับของระดับราคาสินค้าและบริการนะครับของของประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ commodity basket เนี่ยนะครับตะกร้าสินค้าเนี่ยแล้วก็ค่าเฉลี่ยของราคาเนี่ยที่มันต่างกันไปนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย อี ยู ก็จะเจอสถานการณ์อย่างหนึ่งซึ่งโอเควันนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็ยังขึ้น ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็
ค่ะ
แรงกดดันที่เข้าไปสู่เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยภายนอกพวกสงครามรัสเซียยูเครนอะไรต่างๆด้วยนะครับหันมาทางฟากของ ของอาเซียนนะครับของเอเชียเนี่ยบริบททางเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจก็ก็ต่างกันไปนะครับปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจเอ่ออย่างตัวเลขของทาง
อืม
กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เองนะครับก็มองอาเซียนไว้ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับค่อนข้างที่จะสดใส ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการประเมินนะครับสถานการณ์เพื่อนำไปสู่การกำหนดนโยบายต่างๆทางเศรษฐกิจนะครับของของประเทศในอาเซียน
ค่ะ
รวมถึงของไทยเนี่ยก็คงจะต้องใช้บริบทที่ต่างกันไปนะครับของบ้านเราภูมิภาคเราแล้วก็ในฝั่งตะวันตกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะคืออเมริกาเนี่ยคงมีมีมีผลอยู่แล้วในการนำมาพิจารณานะครับเพียงแต่ว่ามันคงไม่ใช่ทั้งทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็คือโครงสร้างเศรษฐกิจแตกต่างกันใช่ไหมคะการพิจารณาการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็คงจะแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ครับก็คงต้องพิจารณาให้เหมาะสมกับ
อืม
ทั้งโครงสร้างทั้งสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ในช่วงนั้นๆด้วยนะครับซึ่งปีนี้ถ้าจะมองกลับมาที่บ้านเราเองเนี่ยก็คงมีปัจจัยหรือว่าอีเวนต์หลายอย่างเข้ามาตลอดทั้งปีนะครับก็คงต้องไปดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศเรื่องตัวเลขการส่งออกด้วยนะครับ มองดูรอบๆบ้านเราด้วยนะครับที่สำคัญที่ที่สุดเนี่ยในการกำหนดอัตราดอกเบี้ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับก็คงต้องมาดูสถานการณ์เงินเฟ้อนะครับว่าในแต่ละช่วงเนี่ยเงินเฟ้อมันมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วปีนี้เราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งทั่วไป
อืม
ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับทั้งทั้งประเทศเลยเนี่ยเข้ามานะครับในช่วงอาจจะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าพวกประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็คงต้องนำมามาพิจารณาด้วยนะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ